เวิลด์คอมทูยี่สิบสองการ์ตูนเดวิรีได้วิ่งอินทูเดอะลองเคปซีเครดออฟเดอะออนนิวสองพันยี่สิบหกนิสันคิสเอคอมเพกต์ครอสโซ่ดัดเอสยูวอลควอลีอินเดอะแบ็กกราวนด์บัตอิสเนลเรดดี้ทูเทคเซนเตอร์สเตตอิสยูทดิสเอสยูวีวอสจัสอนาเธอร์สมอลซิตีกาเดอะสองพันยี่สิบหกคิสไฮสเอล็อกมอร์บินีอิสโบลนิวอิสซีเออเรตสตาร์ทวิดเดอะลุคส์นิสันแฮสคัมพลีรีเฟรชเดอะคิสวิดชาเพลนส์ เอริดิเซน V M O T I O N G R I L L E และซิมเลตเฮลิสเด็ดคัดผู้เดินนัยไล่เอเบลดเดอร์ฟรอนบัมเพอร์แฮสบีมรีชีฟสำหรับมัลเกรซิลคอนเฟิร์นส์แทนส์ไวด์เดอร์นิวตูทีโอเอนีคัลเลอร์ออปชั่นกีฟอิดเออูเฟอร์เอนเนอร์จีทิกไวเบสสเต็ปอาราวทูเดอะบีเอซีเคและยูลลโนทิสเดอะเวเดอร์เทลิสและเอสพอร์ตีอารูฟส์พอยเลอร์เด็ดฮินส์แอดเออมาดินามิกเพอร์เซนต์เอลอทีแดนเอเวอร์บีฟอร์สเต็ปอินไซด์และ ULL Disco A Cabin that S Bean Elevated for a Premium Experience Nissan has r e w o r k e d the d a s h b o a r a b l e Introducing a Floating Style 10 3 Inch Infotainment Screen on Head p r i m p s Pair with a Fully Digital 12 3 Inch i n s e r e m o n Cluster Every Point Free s m o e From the Soft Touch Materials to the Ergonomic s w i t c h g Even the Seat and Upgrade with Nissan's Zero Gravity Design k e e p i n g You Supported and Comfortable on Long Rails ฮิดเดนบินีดเดอร์สเตลิชเชลิสเอฟยูอีเอลฟิชเชนเจ็ดเซอร์ไพรส์ซิงลีริสตันซีลหนึ่งหกลิตรโฟร์ซีลไอนดีอีอาร์เอนจินอิดเอสแพวิส์นิสันเอสเลตัสเจเนเรชันทรอนิซีวีทโฟร์เอสมูเดอร์มอร์เนเชอรัลแอคเซลเลเรชันฟิลเดอร์คิกส์ไม่ต้องเป็นเอริสกา อิดเอสทุนเพอร์ฟิกซ์ลีฟอร์เออร์บันเอเจลเทียแอนลองเฮาลคอมฟอร์ตเอบาลานดัตแมเนียเรเวอร์สสตีลสระเกลือเกตไรเดอร์สองพันยี่สิบหกคิดซอฟท์ฟีเจอร์สอยด์ีอยู่ชัวรีโอลีสเต็คอินเฮียร์เอ็นโมเดิร์สไวเลสแอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยออโต้ริโม่เอนจินสตาร์ไวเลสชาร์จิ่งแอนมาเธอร์เพย์ยูเอสบีซีพอยส์อาร์อออไวเลเบิลเฮียร์เวอรีเอ็นเซเว่นคัมวิดเอพรีเมียมบอทซาวสิสต์เอมวิตเตอร์ทรีฟีดเฮดเรสทีเคิร์ส แอนเอ็กซ you like ์คลูซีฟอะดิโอเอ็กเซิร์นซ์ที่มุ่งเน้นให้คุณได้ฟังเพลงหรือพาร์ทเนส์แบบไม่เคยมีมาก่อนออนเดอะเซฟตี้เฟรนท์นิสันคีฟส์เดอะคิสเอสเตปเฮ้ออฟเดอะเกมสแตนดาร์ดข้ามทุกทริมส์คือเดอะนิสันเซฟตี้ชิลสามร้อยหกสิบซูบีที่รวมอัตโนมัติเอมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งวิดพเดสเตียนดิเทคชั่นรีคอร์ดทราฟฟิกเอเลิร์ดแบลนด์สต็อกมอนิเตอร์ิงเลนดิพาเชอร์วินดิ่งแอนด์ไฮบีมแอสซิสต์นิสันบีไอดีเอ็นทีจัสต์บี What makes the k i s t r u l y u n i q u e i s how it blends affordability with all this tech and design. It DOESN'T scream for p r o i t e It is it quietly with substance. Whether you're a college student, a young family, or someone who just wants a reliable, stylish crossover without sending big. The 2026 k i s s is your answer. That's i the long kept secret of this underrated SUV. Now r e v e a l Thanks for watching 22 k if this c a l l your interest. Hit like. Subscribe. And don forget to leave a comment. More secrets are waiting to be discovered. Only here.